สวัสดีครับ ผมสออัจฉริยะเกษตรยนต์นะ วันนี้เอา Kawasaki TD สองสี่มาฝากนะพี่ ตัวนี้ Made in Japan แท้นะ ตัวนี้สวยมากเหมือนเขาไม่ได้ใช้มาเลยอ่ะผมให้ดู อันนี้แบบเรียวๆเลยครับ ไม่ไม่ได้ล้างหรือว่าอะไรนะพี่ คาบู ที เค แท้นะ อุ้ยเอา มาโอเค คือสวยมากอะ่ะ คือเหมือนเขาไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้แต่งสีหรือว่าอะไรเลยนะ เดี๋ยวพี่ดูได้เลย เดี๋ยวดูตัวจริงได้เลยครับ หางแท้เดิมประกับแท้แฮนด์แท้เดิมอะ สวยครับ ไม่ได้พ่นสีแต่อย่างใดนะพี่ สีเขามาอย่างนี้เลย ผมก็แปลกใจตัวนี้เหมือนแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ใช้งานเลยครับตัวนี้ อ่ะคือปั๊มน้ำมันนะพี่กดลงให้น้ำมันมันออกข้างหลังก่อนนะ โอเค ออกแล้ว มา ดันโช้คขึ้นข้างบนพี่ แล้วก็ดึง อ๋อ หรือเปิดสวิตช์ <laughs> ให้ดูสวิตช์ก่อน สวิตช์อยู่นี่นะพี่ ดันขึ้นบนนะ อ่า ดันขึ้นบนพี่ แล้วก็สตาร์ทครับ โอเค แล้วก็โช้คลงนะพี่ พอมันจะติดอย่างเงี้ยโช้คลงเลย แล้วก็ติด ติดง่ายครับ เสียงนิ่มมากเลยตัวนี้ หายากครับ สีดำเงาๆเลยนะ ใส่ auto lube เยอะนะ ไม่ต้องตกใจ โอเค มาเร่งให้ฟังดีกว่า อ่ะ อันนี้จะมีใบใบแท้เดิมนะพี่ อันนี้ตัวนี้มีแถมมาด้วย อ่าเร่งให้ฟัง อ่านี่ผมใส่ auto lube เยอะเฉยนะ ไม่ต้องตกใจ สวยครับ ไม่ได้พ่นสีแต่อย่างใดนะ สีเดิมมาอย่างนี้เลยพี่ ดับอย่างนี้นะพี่ โอเคครับ ประมาณนี้นะพี่ ขอบคุณครับ